ในทุกเช้า ทุกวัน ทุกเวลา มีเพียงสองคำถามให้เธอเลือกเป็น คือเป็นแบบที่เป็นมา เหมือนที่เคยเป็นมา เป็นอัตตาตัวเก่า มีชีวิตอยู่ในโลกด้วยการดิ้นรนเอาตัวรอด ตกอยู่ในการครอบงำของภายนอก ผู้คน เรื่องราว เหตุการณ์ สภาพแวดล้อม ติดอยู่ในกรงหรือคุกของความคิด ที่สร้างขึ้นมากักขังตัวเองตลอดเวลา ด้วยความไม่รู้ ขลาดเขลา หรือเลือกกลับมาจดจำตัวเองได้ว่า แท้จริงแล้วเธอเป็นใคร มีพลังอำนาจในการเลือกอยู่เหนือทุกสิ่งได้ ด้วยการกลับมาทำงานกับโลกภายใน กับจักรวาล กับซอส กับแหล่งกำเนิด ต้นกำเนิด ต้นธาตุต้นธรรม ไม่ใช่ทำงานกับโลกมายาสามมิติ ที่จอมปลอม ชั่วคราว เปลี่ยนแปลงไม่มั่นคง เสื่อมสลาย แปรผัน มีปัญหาในตัวเองควบคุมไม่ได้ ด้วยการเลือกกลับมาเป็นตัวตนที่แท้จริง ที่รู้ว่าตัวเองคือพระเจ้า มีพลังอำนาจที่แท้จริง ที่จะลอยตัวเป็นอิสระเหนือทุกสิ่งได้ ด้วยเครื่องมือ ที่เรียกว่าความตระหนักรู้ ความรัก ความเมตตา ความกรุณาปราณี ความเข้าใจไร้ตัดสิน ไร้คาดหวัง ไร้ควบคุม ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น ด้วยความรู้ ด้วยการยอมรับ และความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกคน ทุกสรรพสิ่งว่ามีจิตวิญญาณของพระเจ้า เป็นพลังงานจากพระผู้สร้างเดียวกัน เพียงแบ่งภาค แบ่งเซลล์ แบ่งตัวตนมาเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ในโลกแห่งขั้วตรงข้าม และเพื่อกลับมาจดจำตัวเองได้อีกครั้ง จงใช้ชีวิตที่เหลือในโลกมายาแห่งนี้ ด้วยความรัก ความสนุก ความสุขและความเบิกบาน โลกนี้ชั่วคราว เธอมาเพื่อ enjoy กับกระบวนการ ทุกสิ่งที่เธอพบ เจอล้วนเกิดขึ้น เพื่อเธอเพียงเท่านั้น เพื่อให้เธอเรียนรู้เติบโตยกระดับ และกลับสู่ความจริง กลับสู่ความเป็นเธอที่แท้จริง ตื่นได้แล้วจิตวิญญาณที่รักของฉัน ออกจากความเจ็บปวด ที่เป็นเพียงบทละครมายา ที่เธอเลือกลงมาเล่นเพื่อหาประสบการณ์ กลับสู่สัจจะความจริงที่ว่าเธอเลือกได้ ทิ้งความเป็นตัวตนอันทุกข์ทรมาน สู่ความตระหนักรู้ ความว่าง ความงดงามแห่งดวงจิตวิญญาณ อันเป็นนิรันดร์ ทรงพลังและไร้ขีดจำกัด เธอไม่ใช่มนุษย์ตัวเล็กตัวน้อย แต่เธอคือ God คือพระเจ้าที่มีพลังอำนาจที่เสกสร้างและเขียนบทให้ตัวเองได้เสมอ จงเขียนบทใหม่ให้ชะตาชีวิตใหม่ ด้วยการเลือกความสุข ความรัก ความเบิกบาน และความรู้สึกตัวแห่งปัจจุบันขณะ Be here now ด้วยรักอย่างไร้เงื่อนไขเสมอมา จักรวาล ขอบคุณบทความจากพี่พร Who am I